โอ้ย
เบิ่งค่ะนาริตะกับคุณลุงเพิ่น
นี่หมูโอ้ยมึงดู
นาริตะเพิ่นอยากคลานแต่เพิ่นบ่กล้าคลานนะคะ
คันบ่ล่ะ
เพิ่นเฮ็ดค่ะ
คันคัน อืมอืม อืม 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 เออเอออืมอืมอืม อืม อืม
สิพาลุงเต้นอีกแล้ว
โอ้
พาลุงเต้นอีกแล้ว
อืม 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 นั่นแหละ
อยากนอนบ่นาริตะ
หิวนมคือ
บ่กินแล้วนมนะ
น่ะ อืม อืม ยังนั่นแหละนะ อืม อืมไป ยังดุ
ยังสนใจอยู่
ยังสนใจอยู่นะ
อืมเอานั่งไปหั่นนั่งหั่นล่ะ
อืมนั่งมาอยู่บ่เฮา
เออ
นั่งใกล้ๆนั่นแหละนะ อืม
อย่าเบิ่งใกล้หลาย
ท่านลูก
มีแสง
อืม อืมอืม อืม อืม
โอ
อืม้ ยังดุ อืม อืม จ้านั่นแหละนะ อืม อืม ลูกบ่ลูกพาลูก อืมลูกพาลูก อืม อืมนั่นแหละนะ อืม อืม
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋คนสวยของป้า
นั่นแหละนะ
ให้ลุงพาเต้นดิลูก
อืม
ให้ลุงพาเต้นดิล่ะ
อืม อืมเรื่องทำอะไร นั่งอยู่นะเฮาเนาะนั่งอยู่เนาะอืม อืมนั่งอยู่เด้อ
ค่ะพันผ่านทางเป็นนางแบบโพ
อืม ยังลูก ยังนะ นาริตะยังล่ะ อืม อืม นั่นแหละ อืม อืมนั่นแหละนะ อืม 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 อืม
<laughs>
อืม ยังลูก อืม อืมอืมอืม เนี่ย กินมาม่ามาละ
ใช้เบิ่งหน้าตาคนหิวนอนแล้วบ่ลูก
กินมาม่ามาลูกนะ ลูกเอามาม่ามากินได้ป่ะ
หือ
กินมาม่านั่นแหละนะ
เอานมให้กินด้วยนะ
เออเดี๋ยวลูกเอามาม่ามากินได้
เอาหมอนออก
เออเอ้ย
เอาหมอนออกอย่าไปหุ่นเทิงพุ่น
มันหูใครกว่า มันหูใครกว่านั่นแหละนะ ลูกมาม่ามากินได้ สลัมมาไหล
พี่
มาม่านั่นลูกเนาะเอ้ยกินมาม่าครับ
อยากนอนแล้วนั่น
มาลูกอ่ะ มาเล่นเวลาเนี่ย ฮะจะลูกทำมาลูก
อยากลูกอยากลูก
โอ้โหพวกกินมาม่าเนี่ย นั่นแหละกินมาม่ากันได้ เอาอยู่ลูกทำมาลูก
<laughs>
เฮ้ย ว้ายวันนี้
ใส่ฟ้าเด้อ
ลุงวันนี้หลายอยากนอน ชุดเออมาเสร็จแล้ว ไปมา เฮ้ยที่ไหนอยากว่าการ์ตูนสมบูรณ์ เฮ้ยอืม อืม
ได้อาบน้ำมานอนลุง
อืม นี่เพียงวันให้ลุงพารอสบาย
ไปผ้ายางซะก่อน
เอาสั่งอ่ะย่างย่างย่างเข้าไป คนอยากย่างตอนในวันคนอยากนอน นั่นแหละเนาะอืม นี่นั่นแหละนะ อืม เฮ้ยยังเต้นวะ อืมยังเต้นวะ ไม่รู้ อืม ยืนลงมาห้ายืนลงมาห้า ฮะ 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 เอา เอาอยากเต้นน้ำเขาเด้อ
อยากได้เด้นั่น ว่ามันเย็นตีนบ่ลูก
โอ้ยยังตีมาละ หืม หืม ลูกเวลาอ่ะย่าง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  อืม อืม โอ้ยเป็นอย่างน้อยนี่แหละ
อยากให้ลุงพาอุ้มเลาะ
อืม
บ่ลูก
อืม ก๋วยจั๊บพันธุ์ต้มตัวนี้นั่นแหละนะ
แพรวพราวซื้อมาให้
อืม
แพรวพราวซื้อมาให้ป้ากับลุง
อืม อืม
จ้าเอ๋อาจ้าเอ๋จ้ะ
อืม น้องรู้บ่ลูกน้องรู้บ่ น้องรู้บ่นะ หืม
หาวดองดองยังสินอนทักตัว นอนอูบ่
นี่รู้อย่างนั่งบ่ล่ะ น้องรู้บ่ลูกเดี๋ยวลูกเอารู้มาให้เบิ่ง
บ่
อืม
เตรียมอูให้นาริตาก่อน เอาลูกอะ นาริตามาเขาอูลูกมา
รู้เด้อหล่ะเด้อ รู้เด้ออีนั่นล่ะเนาะ
เอาลงเลยเอาลงแล้วก็เอาอัน โอ้เดี๋ยวมาถึงทางมาถึงทาง
ก็จะนั่งดูนั่นแหละนะ
สงสัยอยากนอนอู อะ
นั่งดูเด้อหล่ะเด้อ นี่นั่นล่ะนะ
จับข้อลาไปได้ไหมล่ะ
อูนาริตะเด้อคนเก่งนั่นล่ะนะ
เอานมมาใส่
เก่งค่ะเลย เก่งค่ะคุยหลานหน่อยเลย อ่ามามาบัด มามาหล่ะเด้อ เออ คือว่ามันหลุดแล้ว หือ อีรู้ว่าอยากทำอะไร
มึงแล้วมันเฮ็ดหน้ามัน
เออว่าอยากได้ลูกสวยนั่นนั่นได้นั่นได้นั่นได้ลูกได้
ปิดได้บ่เพลงเนี่ย
กินเลย
อยากไล่ล่ะ
อ่า กินหลานนั่นได้ลูกได้ เลย เออ แล้วมาบอกลูก มาเลยว่ะอ๋อ
เอ้า หาหม่องเปิดปิดบ่เห็น
เอ้ยว่าอยากนอน เออชิด
คนอยากรอ
เอ้ยมาดิโต
ลูกสิได้อาบน้ำบ่อีหนูจ๋า
มาดิโตน้อย
ลูกสิได้อาบน้ำบ่ค่ะ
มาหลาน เออเสียพี่โน่ฮะบอกเหรอ เสียพี่โน่บ่ล่ะ เสียพี่โน่อีหลานนะ
ตายแล้วลุงกับหลานเพิ่น
เดี๋ยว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 เออ
ป้าแล้วสิรับก่อนอีหนูบัด
นี่ลูก นี่ยังลูกเป็นยังล่ะ
มีแต่อยากให้อุ้มเลาะ
หยอ ลูกจะไปใส่ลูก เอาสินะ ที่หลายอย่างรอบมาสนุก ว่าไม่หลานนั่นอันนี้บ่เปลี่ยนแพมเพิร์สบ่
บ่เปลี่ยนคันจะเปลี่ยน
ที่หลานเปลี่ยนเพิร์สบ่ลูก
คันจะเปลี่ยนให้จ้า
ยังเล่นบ่ล่ะ ยังเล่นบ่เฮา ฮะ นี่หล่ะยังเล่นบ่ เออ พี่หนุ่ยสนใจตัวนี้บ่ลูก นี่บ่
อีหยังอีกอันดัง
บ่เปิดก็ได้อีหล่ะ
เออเอามาเล่นเอามาเล่นลูก
ฮะนี่ นี่ละนี่นะนี่ตัวนี้ตัวนี้ที่อีหล่าให้เบิ่งเมื่อกี้ เห็นบ่ไปมึงดู
นกเพนกวินบ่ลูกบ่
นี่
ปะ
นี่
นกเพนกวินบ่เอ้า
เห็นบ่ โอ้
<laughs>
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว น่าหลานอ่ะ เอออ่ะ ลองดูเป็นยังไงมันก็เต้นดีจังมัน ไปมึงดูนั่นแหละ อืม ฮะ อีหยัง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  อืม เป็นยังลูก ยังล่ะ อีหยังอีลุงกับนอนอีลุงบ่ได้อุ้มมาปานนี้
ลุงบ่ได้อาบน้ำดอกมื้อนี้
ลุงสิไปอาบน้ำเด้อหล่ะเด้อ
เพิ่นบ่อยากให้ลุงไปค่ะ ลุงว่าสิไปอาบน้ำสามเทื่อแล้วหลานบ่ให้ไป <laughs> โอ้ไคอยู่ดอกบ่ได้เฮ็ดหยังคายค่ะมื้อนี้ อยู่บ้าน
อืม
บ่ได้ออกนอกพื้นที่
อืม
แล้วลุงก็หลับป๋าแล้วนาริตะนะ
นั่นแหละนะ อืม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  จังซะเนาะเดี๋ยวมึงนั่นแหละนะ เออเขาจะ
สวัสดี FC ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อืม
บ๊ายบายนะคะ นาริตาลาไปก่อนค่ะ
เออ จ้าจ้าอ่า